เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวเอาจริงเกมมิ่งกันด้วยนะคะผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะฮะ ซึ่งไอดีนี้ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เชิงแบบติดอะไรขนาดนั้น ในวันนี้ผมก็จะมาลงแรงเหมือนเดิมนะ ลงแรงแบบด่านวางระเบิดอะโอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลด map เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะต้องได้แหละโอเคได้ map วางระเบิดก็คือถ้าเราโดนยิงมันก็จะไม่ได้มาเกิดใหม่นะ เราต้องรอให้จบเกมก่อน อันนี้เผื่อคนที่ยังไม่รู้ไง ก็เลยจะบอกไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้มีคนไทยเดียวฝั่งนู้นก็ไม่รู้ว่าใช่คนไทยเปล่า ชอบปืนอันเนี้ย ผมชอบมาก เกรียนจัดปืนเนี้ย
The enemy has the bomb.
โอเค ตรงนั้นหนึ่ง แตก เดี๋ยวโชว์เก็บเรียบหยอกหยอกหยอก ผมก็ไม่ได้เชิงเก่งอะไรขนาดนั้น อยู่ฝั่งไหนอะ ว่าอยู่ไซส์
The bomb has been planted.
ผมไม่ได้เล่นเก่งมากนะ บอกไว้ก่อน มันอยู่เหมือนอยู่ตรงอันเนี้ย
Defend the objectives.
ไซส์เอ อ้าวมันแหลกอีก
Nakabarantay.
อะไรวะเนี่ย แพนบีชัวร์
Oo. Pero search and destroy tayo.
เยอะจัด โอ้โหยเอ๊ะแต่ว่ามันก็แตก
Pero vampation na din.
เนี่ย โอ้
Yes. Ano na yun?
เดี๋ยวผมเปลี่ยนโหลดเอาด้วย
Oo.
ส่วนปืนนี้เราไม่
Nasaan yung loadout ni Titan?
เอาแปดเลยแล้วกันสไนเล่นสไน เราเล่นแรงเลยเอาสไนเลยอะ โอเค
Bomb defuse.
เราชนะนะฮะ
Ano tayo dito, blue?
ก็คือถ้าใครถึง5ก่อนก็คือชนะนั่นแหละ
Ah, paano mag-defuse dito?
โอเค
Ano, makabas yan dyan na defuse bomb. Pag makasip
มั่นใจในสไนของ ตัวเองนะฮะ
Sa dali.
They have the bomb.
จังหวะนี้ก็
Gawin man transparent to.
ปาระเบิดไปก่อนนะฮะ จะมัวระเบิด แตกหนึ่งนะฮะ แตกสองนะฮะ
Oh.
แล้วก็ เอาชนะเลยเหรอ โอเค โอ้โห
Hmm, panalo na.
แค่คิว โถมมาฝั่งเดียวอย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับ ผมเชื่อมั่นในสไนผมก็เลยเอาสไนเลย เดี๋ยวเราจะมั่วระเบิดไปก่อนนะฮะ เทพมั่วระเบิด
They have the bomb.
ของเรา โบะไป
Frag out. Targets in sight.
ไม่ได้ไม่โดนโบะเราสุ่มไปก่อน โบะแตกหนึ่ง โบะไม่โดน โบะโอ้ไม่โดนโอเค
Tanga, suicide pala yun. Bubo.
โอเคเรา
The bomb has been planted.
ดูก่อน เฮ้ยเหมือนอยู่เอเหมือนอยู่บีนะ บีชัวร์อย่างเงี้ย
Contact.
โบะโอ้โหแตกสิครับอย่างเงี้ยโดนลุม แล้วผมสไนด้วยไง
Get down, sniper.
แล้วเขาปืนกล น่ะ
Last man standing.
ระยะประชิดเขาได้ ลุงนี้ผมน่าจะเก็บบอมไว้ อันนี้ เรียบร้อย
But it's not over yet.
โอเคผมเก็บ บอม
Kaya round to tan.
ไว้แล้วผมจะไม่เปิดเขาก่อน
Kaya ilang round?
แต่ผมจะใช้บอมอื่นแทนอย่างบอมเนี้ยบอมแฟต ไอ้บอมแฟตหรือบอม
The enemy has the bomb.
อ่ะเดี๋ยวปา bomb smoke เอ้า ค้าง เก็บปา bomb smoke แล้วกัน
Sniper. Throwing smoke grenade.
น่าจะใช่นะน่าจะ
Bakit na?
โอเคแตกหนึ่ง
Yung
ยิงสุ่มไปก่อนฮะเผื่อฟุกได้
weapon.
Enemy has dropped the bomb.
Walang ganun. Yung malabas.
Enemy contact.
โบะโอ้โหสะบัด
Ako,
สะบัดเข้าหัวเน้นๆสิครับ โอ้โห
Hindi na makapatay.
ไม่อยากจะโม้ หยอกหยอกหยอกผมก็ไม่ได้ สลับฝั่งเหรอ เล่นครบสี่ตา
Kulay green.
โอเค
Destroy the objective.
Sniper
ยังไงเขาต้องโผล่มาฝั่งนั้น เอาตัวเป้าสไนรอไว้ โป๊ะ
Down.
แตก โป๊ะแตกโป๊ะแตกแตกสามฮะโผล่มาฝั่งนี้โป๊ะชิบหายแล้ว
Get down, sniper.
อ้าวแตกหมดฮะ
Nice work. Get ready for the next round.
เก็บไปสี่
Hindi mo na makapatay.
แล้วเพื่อนก็ช่วยเก็บหนึ่ง คือถ้าโถมมาทางเดียวคือยังไงก็โดนสไนผมอะ ไม่อยากจะโม้
Pero ang mental ng ano.
ไม่อยาก จะโม้นะฮะ
Bomb acquired.
เดี๋ยวเก็บ MVP โชว์ด้วยสไนเลย ไม่อยากจะโม้
Enemy.
Kaya nga kaya ano.
ไม่อยากจะโม้นะฮะแต่ละหนึ่งฮะ โอเค เหมือนเขาเริ่มหมั่นไส้ผมและตอนนี้เหมือนผมยิงเยอะเกินไอตอนนั้นอะ
Destroy the objective.
จำได้ไหม แล้วประเด็นคือทำไมมันเก็บ ตัวบอมไม่ได้ เอากดไม่ขึ้นอ้าวเรียบร้อย ค้างฮะค้าง อย่าง นี้ก็ต้องเทพมูระเบิดต้องมาก่อนอันดับแรก
Targets in sight. Grenade! Enemy sight.
โป๊ะ ไม่โดน โป๊ะโดนดิรออะไร
Down.
โอเค เอ๊ะมีปืนกลแถวนี้
Ay, nakatun.
โอเคใช้ แล้วเปลี่ยนดีกว่า เหมือนอยู่ตรงเครื่องบินอะผมว่า
Sniper.
ตกใจเพื่อน
Huwag ka mag-camp sayang oras.
เพื่อนไม่แพ้น่ะ เอ้า ผมงงกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนไม่ยอมแพ้
Dalawa yung dalawa.
โอเค ดูดิใคร MVP MVP ไปสิครับ ตึงตึงฮะ ตึงตึงโอ้โห นี่นัดแรก ตัวที่สองตัวที่สามดิ
Targets in sight.
เออ ตัว
Enemy in sight.
ส้ม ไม่ใช่ส้มดิ เออ ยิงมั่ว ยิงมั่ว โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะมาลงแรงขำๆนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะขำกับผมด้วยเปล่า เพราะว่าผมตึงเกินนะเอ้ยหยอกหยอกหยอกถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่องเอาจริงเกมมิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ